สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผม เหมือนเดิมนะครับ tamagot เกมเมอร์อันนี้ก็ผม frongaoja นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว mod Infinity Invo นะครับ หรือที่เรียกกันว่า Infinity ช่องเก็บของครับ ไม่มีวันหมดนะฮะ แต่ที่ดูมาแม่งเหมือนจะมีวันหมด นะครับก็เป็น mod เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้เล่น MMORPG อะไรแบบนี้ ที่ไว้เก็บของนะครับ แต่ของผมไม่รู้เป็นอะไร นะครับ ซึ่ง ของคนอื่นมันจะเป็นรูปล็อกนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์รูปให้ดูนะครับ แถวๆนี้ มันก็เป็น mod เล็กๆนะไว้ใส่ของมากมายนะครับ game mode อ๋อแล้วกูจะ game mode ถูกทำไม นะครับไว้ใส่ของอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งไอของที่คนที่แม่งล็อกอะครับ มันจะเป็นพวก ต้องใช้เลเวลอะครับเลเวลอันนี้ครับ เลเวล3เลเวลในการปลดล็อก1ช่องอะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ดูนะครับ งั้น mod มันก็เล็กๆน้อยๆครับ มันก็ลาไปก่อนแหละ